ข้อ แปด ครับ ให้ธาตุสมมุติมานะครับ แล้วก็บอกเลขอะตอมมาให้เลยครับ เห็นไหม M นะครับ เลขอะตอม ยี่สิบสอง L ยี่สิบแปด แล้วก็ Q สามสิบ นะครับ เขาบอกว่าเปรียบเทียบเลขออกซิเดชันครับ และจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับของทั้ง สาม ตัวนี้ ในสารประกอบเชิงซ้อนครับ จากลักษณะนะครับของสารประกอบเชิงซ้อนเนี่ย เราจะเห็นครับว่าแต่ละธาตุที่เอามาเนี่ยครับ มันจะไปอยู่ในไอออนเชิงซ้อนแล้วครับ แล้วก็จะเห็นครับว่าเป็นอะตอมกลางภายในไอออนเชิงซ้อนด้วยครับ ตรงนี้ก็สามารถบอกได้นะครับว่าธาตุพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นธาตุ transition ครับ เพราะว่า transition เนี่ยจะสามารถเป็นอะตอมกลางนะครับภายในไอออนเชิงซ้อนได้ครับโอเคนะครับ ไอวงเล็บตรงนี้นะครับแสดงถึงไอออนเชิงซ้อนนะ จะสามารถมีธาตุ transition ครับเป็นอะตอมกลางภายในไอออนเชิงซ้อนได้โอเคนะครับ หรือว่าโดยทั่วไปครับเราก็ควรรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเลขอะตอมเนี่ยมันตกในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ นะครับ ตรงนี้ให้รู้เลยนะครับว่าผู้ที่เลขอะตอมเนี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มันคือธาตุ transition ที่อยู่ในคาบที่ สี่ นะครับ อันนี้เราต้องรู้นะจำไว้นะครับ เลขอะตอมครับ ถ้าตกอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ แปลว่าเป็นธาตุ transition ครับที่อยู่ในคาบที่ สี่ นะ แต่ทีนี้ครับสิ่งที่โจทย์ต้องการรู้เนี่ยก็คือบรรดาธาตุ เอ็ม แอล คิว พวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในไอออนเชิงซ้อนเนี่ยอยากรู้ครับว่าแต่ละตัวเนี่ยครับ M L Q ตรงนี้เนี่ยมันมีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้คิดไม่ยากครับ เราลองดูได้เลยนะ อย่างเนี้ยครับคลอรีนนะครับเลขออกซิเดชันของมันเนี่ยคือลบหนึ่งใช่ไหมแล้วนี้นะครับห้อยสามอยู่แสดงว่าก้อนนี้ครับก้อนนี้นะ ต้องเป็นลบสามครับ แบบนี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วครับว่าไอ้วงเล็บเนี่ยครับของไอออนเชิงซ้อนเนี่ยทั้งก้อนนี้ครับทั้งก้อนนี้รวมกันนะ จะต้องได้เป็นบวกสามนะครับโอเคไหมสารประกอบมันสามารถอยู่ได้นะครับ เพราะว่าสารประกอบเนี่ยเลขออกซิเดชันรวมกันแล้วต้องได้เท่ากับศูนย์ครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคลอรีนเนี่ยครับตัวไอออนลบตรงนี้เนี่ยรวมกันแล้วได้ลบสามดังนั้นครับไอออนเชิงซ้อนภายในวงเล็บตรงนี้ก็ต้องรวมกันแล้วได้บวกสามนะครับโอเคนะ ทีนี้เราก็มาดูครับภายในไอออนเชิงซ้อน มันจะมีโมเลกุลของน้ำอยู่ครับ โมเลกุลของน้ำนะครับเป็นอนุมูลที่เลขออกซิเดชันนะครับจะเท่ากับศูนย์ครับ เวลาดูอนุมูลนะครับจำเป็นก้อนไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นก้อนเนี่ยครับโมเลกุลน้ำตรงนี้เนี่ยเลขออกซิเดชันของมันจะเท่ากับศูนย์ครับโอเคไหมดังนั้นห้อยหกไปก็มีค่าศูนย์อยู่ดีนะครับ แสดงว่าครับเลขออกซิเดชันเนี่ยของ M นะครับจะมีค่าเท่ากับบวกสามครับโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่า M เนี่ยมีเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกสามก็จะทำให้ไอออนเชิงซ้อนตรงนี้ครับมีเลขออกซิเดชันเป็นบวกสามพอดี แล้วไปรวมกับคลอรีนตรงนี้ครับรวมกับลบสามเนี่ยก็จะได้เป็นศูนย์นะครับโอเคนะครับ อันนี้วิเคราะห์ไม่ยากมากนะครับ เราต้องดูดีครับว่าอนุมูลแต่ละตัวเนี่ยมันมีเลขออกซิเดชันรวมเป็นเท่าไหร่นะ น้ำเนี่ยครับรวมกันแล้วได้ศูนย์ดังนั้น ถ้าเกิดว่าในวงเล็บนี้เนี่ยจะเป็นบวกสามได้ครับ ตัว M เองเนี่ยครับจะต้องเป็นบวกสามนะโอเคครับเราก็รู้แล้วครับว่า M เนี่ยเท่ากับบวกส ม เลขออกซิเดชันของมันนะครับ เรามาดูต่อครับ L ครับ ตรงนี้จะเห็นว่าไอออนเชิงซ้อนเนี่ยจะอยู่ในฐานะไอออนลบใช่ไหมแล้วโพแทสเซียมตรงนี้ครับเป็นบวกหนึ่งเสมอนะครับ เป็นธาตุหมู่หนึ่งนะห้อยสองแสดงว่าตรงนี้เป็นบวกสองครับไอออนเชิงซ้อนเนี่ยก็ควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ ควรจะเป็นลบสองนะโอเคนะครับ เราก็ดูครับคลอรีนครับคลอรีนที่อยู่ในไอออนเชิงซ้อนเนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวครับ แสดงว่าตรงนี้เป็นลบสี่ตรงนี้เป็นลบสี่ครับ รวมยังไงครับให้กลายเป็นลบสองได้ L เนี่ยครับควรจะเป็นบวกสองใช่ไหมอันนี้นะครับถ้านี้บวกสองรวมกับลบสี่ครับก็จะทำให้ภายในวงเล็บเนี่ยเป็นลบสองได้นะครับโอเคนะ อันนี้เราก็รู้แล้วครับว่า L เนี่ยเท่ากับบวกสองครับ ต่อมาครับมาดูอีกอันหนึ่งอันนี้ครับอนุมูลตรงนี้ซัลเฟตเท่าไหร่ครับซัลเฟตเป็นลบสองใช่ไหมออกซิเดชันลบสองนะครับ เวลามองพวกนี้มองเป็นอนุมูลเป็นก้อนไปเลยนะ อันนี้ลบสองครับ ดังนั้นครับไอออนเชิงซ้อนครับไอออนเชิงซ้อนนะก้อนตรงนี้ครับก้อนตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเป็นบวกสองใช่ไหมทั้งก้อนต้องเป็นบวกสองนะ เราก็มาดูครับภายในวงเล็บนี้นะครับแอมโมเนียครับอนุมูลแอมโมเนียเนี่ยออกซิเดชันเป็นศูนย์นะครับเหมือนกับน้ำนะ อันนี้ครับทั้งก้อนอนุมูลตรงนี้นะครับออกซิเดชันเป็นศูนย์คูณสี่ไปก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าไอออนเชิงซ้อนครับจะเป็นบวกสองได้เนี่ยตัว Q เองก็ต้องมีค่าเท่ากับบวกสองนะโอเคนะครับถ้า Q เป็นบวกสองก็ทำให้ไอออนเชิงซ้อนครับมีค่าของประจุเนี่ยเท่ากับเป็นบวกสองได้ครับบวกสองลบกับลบสองก็เป็นศูนย์พอดีนะครับโอเคนะอันนี้ Q ก็เป็นออกซิเดชันนะครับเท่ากับบวกสองครับโอเคนะครับอันนี้ใครยังตามไม่ทันเนี่ยอยากให้ไปทบทวนนะครับเรื่องของการคำนวณเลขออกซิเดชันอีกทีนึงนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำโจทย์พวกนี้เลยนะโอเคครับเราก็มาดูครับเขาถามว่าข้อไหนถูกใช่ไหมมาเช็คในส่วนเลขออกซิเดชันที่เราคิดแล้วก่อนครับจะเห็นว่า M เนี่ยครับเยอะสุดครับบวกสามนะครับ M เยอะสุดนะแล้ว L กับ Q เนี่ยครับเท่ากันครับก็คือบวกสองครับก็ตรงกับ choice สี่แล้วก็ choice ห้านะครับโอเคนะเราก็มาดูเรื่องของจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวอีกทีหนึ่งครับการดูจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับเราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเวลาบรรจุอิเล็กตรอนเนี่ยเราบรรจุลงไปในช่องออร์บิทัลใช่ไหมออร์บิทัลเนี่ยครับเรามักจะเขียนเป็นสัญลักษณ์เป็นช่องๆสล็อตอย่างนี้นะครับอันนี้ครับคือหนึ่งออร์บิทัลนะหนึ่งออร์บิทัลใส่อิเล็กตรอนได้เต็มที่สองตัวครับอันนี้คือใส่เข้าไปเต็มนะครับแต่ว่าบางทีครับพอเราบรรจุเนี่ยอิเล็กตรอนนะครับเข้าไปทุกตัวแล้วครับเข้าไปทุกตัวที่มันมีได้ตามเลขอะตอมนะใส่ลงไปครับในแต่ละสล็อตเนี่ยปรากฏว่าบางช่องออร์บิทัลครับบางช่องเนี่ยครับใส่ไปเต็มแล้วปรากฏว่ามันมีเศษครับใส่ไปนะครับเหลือเศษเนี่ยประมาณหนึ่งตัวอย่างนี้ครับเหลือเศษหนึ่งตัวครับในช่องออร์บิทัลเนี่ยเราจะเรียกนะครับว่าไอตัวอิเล็กตรอนตรงนี้เนี่ยมันเป็นอิเล็กตรอนเดี่ยวครับโอเคไหมเป็นอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับอิเล็กตรอนเดี่ยวก็คือมันอยู่ในออร์บิทัลเนี่ยแค่ตัวเดียวครับไม่ได้เข้าคู่กับใครภายในช่องออร์บิทัลนะอันนี้นับเป็นหนึ่งอิเล็กตรอนเดี่ยวได้ครับโอเคนะครับพอเข้าใจนะงั้นเราก็ลองมาจัดอิเล็กตรอนเลยครับ เรามาดูก่อนครับ M เนี่ยครับตัว M นะ เราลองจัดในกรณีที่เป็นอะตอมทั่วไปนะครับ ยังไม่มีประจุก่อนครับ แต่ว่าถ้าดูตามสูตรจริงๆเนี่ยจะเห็นนะครับว่าในนี้ M เนี่ยครับมีประจุเป็นสามบวกนะครับโอเคไหมแต่ว่านี้ครับเราลองจัดแบบทั่วไปก่อนนะครับ เป็นอะตอมที่มีสถานะประจุเป็นกลางทั่วไปก่อนนะ คือมีอิเล็กตรอนครับทั้งหมด ยี่สิบสอง ตัวตามเลขอะตอมครับโอเคนะครับ ยี่สิบสอง ตัวครับก็เริ่มจาก หนึ่ง เอส สอง ใช่ไหม สอง เอส สอง ลองไปทวนดูนะครับ เรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ ว่าลำดับการจัดตามหลักเอาบาวเนี่ยมีขั้นตอนยังไงนะครับ อันนี้เป็นประเด็นพื้นฐานเหมือนกันนะ ใครยังไม่แม่นลองไปทวนกันดูนะครับ เริ่มต้นครับ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง ครับ สอง พี หก สาม เอส สอง ครับ สาม พี หก อันนี้ครับเราสามารถเขียนย่อเป็นตัวอาร์กอนได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า สิบแปด ตัวตรงนี้เนี่ยมันจะเท่ากับจำนวนของเลขอะตอมนะครับอาร์กอนพอดีนะ บางทีครับไอ้ตรงนี้เนี่ยสามารถเขียนย่อนะครับเป็นวงเล็บอาร์กอนอย่างนี้ได้ครับโอเคนะ ทีนี้ครับเราใส่ไปแล้ว สิบแปด ตัว เหลือเศษอีก สี่ ตัวนะครับ ก็ต่อด้วย สี่ เอส สอง ครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับ ต่อด้วย สี่ เอส นะ ไม่ใช่ สาม ดี นะครับ ใส่ สี่ เอส ไปก่อนครับ แล้วเหลือเศษอีก สอง ตัวใช่ไหมก็เป็น สาม ดี สอง ตรงนี้ครับโอเคนะครับ อันนี้คืออะตอมทั่วไปครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันมีประจุครับเป็น สาม บวกตรงนี้ครับ เห็นไหมดังนั้นต้องดึงอิเล็กตรอนครับจากนอกสุดเนี่ยออกไป สาม ตัวครับ เวลาดึงนะครับ เวลาดึงอิเล็กตรอนเนี่ยเราจะดึงจากระดับพลังงานหลักที่อยู่นอกสุดนะ เราดูที่ตัวเลขเป็นหลักครับ อันนี้ครับมันอยู่ที่ระดับพลังงานหลักที่สี่นะครับ เราจะดึงที่ระดับพลังงานหลักที่สี่ก่อนนะครับโอเคไหมเวลาดึงไม่ดึงตามการจัดเรียงแบบ outbound นะครับ เราจะดึงครับจากระดับพลังงานหลักเนี่ยครับชั้นนอกสุดก่อนนะ อันนี้ครับเลขสี่มันมากสุดใช่ไหมเราก็ดึงจากเลขสี่ก่อนครับ ดึงไปสองตัวครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นศูนย์นะ เสร็จแล้วก็ต้องดึงอีกตัวหนึ่งครับ ก็มาดึงที่ สาม ดี ตรงนี้ครับ เพราะว่าระดับพลังงานหลักเนี่ยครับที่สามเนี่ย สาม ดี มันจะอยู่นอกสุดใช่ไหมเราก็ดึงจาก สาม ดี อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งครับ ดึงไปอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ กรณีที่อะตอม M เนี่ยมันมีการเสียอิเล็กตรอนไปสามตัวนะครับ มีประจุเป็นสามบวกครับโอเคไหมจำไว้นะครับ หลักการจัดเรียงนะเวลาที่มันเป็นไอออนนะครับ เราเริ่มครับจากการจัดเรียงตอนที่มันเป็นอะตอมปกติก่อนครับ ใส่อิเล็กตรอนเนี่ยจำนวนเท่ากับเลขอะตอมมันไปก่อน เสร็จแล้วค่อยมีการดึงอิเล็กตรอนออกทีหลังนะครับ ดึงจากชั้นนอกสุดออกก่อนนะ ตามประจุของมันครับโอเคไหมอันนี้สามบวกก็ดึงอิเล็กตรอนออกไปสามตัวครับโอเคนะครับ ทีนี้มาวิเคราะห์เรื่องของจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวครับ สังเกตดูนะครับ ตัวของออร์บิทัลเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับพลังงานย่อย S เนี่ย มันจะมีแค่หนึ่งออร์บิทัลครับหนึ่งออร์บิทัลบรรจุได้สองอิเล็กตรอนครับ อันนี้ หนึ่ง เอส สอง ใช่ไหมแสดงว่าใส่อิเล็กตรอนไปสองตัวนะครับ เต็มออร์บิทัลนะโอเคนะครับ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับพลังงานย่อย S เนี่ยใส่ไปสองตัวก็แสดงว่าใส่เต็มนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับโอเคไหมอิเล็กตรอนเดี่ยวเป็นศูนย์นะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นระดับพันย่อย P ครับ อันนี้จะมีสามออร์บิทัลครับสามออร์บิทัลเป็นไงครับ ก็ใส่อิเล็กตรอนนะครับได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ ได้ทั้งหมด หก ตัวใช่ไหมใส่ได้ หก ตัวนะ อันนี้ครับ สอง พี หก ก็แสดงว่าใส่ไปเต็มแล้วนะครับ อันนี้อิเล็กตรอนเดี่ยวก็เป็น ศูนย์ ครับ สาม เอส ก็ทำนองเดียวกันนะครับ เหมือนกัน หนึ่ง เอส กับ สอง เอส นะ อันนี้ก็เป็น ศูนย์ ใช่ไหม สาม พี ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่ามี หก ตัวเนี่ยก็แสดงว่าใส่ไปเต็มแล้วนะครับ ไม่ได้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะ ส่วน สี่ เอส ตรงนี้ดึงออกไปหมดครับ ถ้าดึงออกไปหมดเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับ เหลืออยู่ภายในช่องแล้วครับ ในช่องเป็นศูนย์อย่างนี้ก็ไม่นับว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะ สุดท้ายครับมาดูที่ สาม ดี ครับ สาม ดี นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นระดับพันย่อย D เนี่ย มันจะมีทั้งหมด ห้า ออร์บิทัลครับ ห้า ออร์บิทัลนะ โอเคนะครับ ห้า ออร์บิทัลก็ ห้า ช่องครับ ใส่ได้เต็มที่นะครับ สิบ ตัว แต่นี้ใส่ไปแค่ หนึ่ง ตัวแบบนี้ใช่ไหม แค่ หนึ่ง ตัวอย่างนี้นะครับ แสดงว่านี้ครับ มีอิเล็กตรอนเดี่ยวครับ ทั้งหมด หนึ่ง ตัวครับ โอเคนะครับ อันนี้นะ อยู่ตัวเดียวนะครับ ภายในออร์บิทัลเนี่ยก็นับว่าเป็น หนึ่ง อิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับ พอเข้าใจนะครับ ดังนั้น M ครับ ถือว่ามี หนึ่ง อิเล็กตรอนเดี่ยวครับ โอเคนะครับ อันนี้นะ มีแค่ หนึ่ง อิเล็กตรอนเดี่ยว แล้วเราก็มาเช็คครับ L กับ Q ต่อครับ ตามหลักการเดิมนะ ตัว L นะครับ ตัว L เนี่ย ยี่สิบแปด ใช่ไหม เขียนตามลักษณะของอะตอมปกติก่อนครับ ยังไม่ต้องเขียนเป็นไอออนนะ อันนี้ก็เขียนย่อไปเลยนะครับ เป็นอาร์กอนนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง เอส สอง ถึง สาม เอส สาม พี หก นะ อันนี้ครับ ที่เขียนย่อเป็นอาร์กอนนะครับ ก็ย่อไป สิบแปด ตัวใช่ไหม แล้วก็ต่อด้วย สี่ เอส สอง ครับ สี่ เอส สอง ก็เป็น ยี่สิบ ตัวนะครับ เหลือเศษอีกแปด อีก แปด ตัวครับ ก็ใส่ไปที่ สาม ดี แปด ครับ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูครับ L เนี่ยครับ ประจุเป็นบวกสองใช่ไหมเป็นสองบวกนะครับ ประจุของ L นะ อันนี้ครับก็ใส่ไปสองบวกครับสองบวกก็คือดึงอิเล็กตรอนออกไปสองตัวครับ ดึงที่ สี่ เอส นะครับ สี่ เอส อยู่นอกสุดนะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นศูนย์ครับ โอเคครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เป็น L สองบวกแล้วนะ เราก็ดูครับว่าอิเล็กตรอนเดี่ยวเนี่ยมีเท่าไหร่ครับ ไอตัววงเล็บอาร์กอนเนี่ยครับ แน่นอนก็ว่าเป็นศูนย์นะครับ ใส่เต็มทั้งหมดตามนี้เลยนะ แล้วนี้ครับ สี่ เอส เนี่ยมันก็เป็นช่องว่างๆครับ ก็ไม่ได้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะ ส่วน สาม ดี แปด ครับ อันนี้ครับ ช่องออร์บิทัลเนี่ยทั้งหมด ห้า ช่องใช่ไหม เวลาใส่ครับ ตรงนี้ก็ระวังไว้นะครับ เวลาใส่เนี่ย เราจะใส่ให้เต็มทุกออร์บิทัลก่อนครับ ก็คือ แปด ตัวใช่ไหมครับ เราใส่ตรงนี้ไปตัวหนึ่งก่อน อีกตัวหนึ่งเนี่ยครับ เราไม่ได้ใส่ที่ออร์บิทัลเดียวกันนะครับ ย้ายไปที่อีกออร์บิทัลเลยครับ อันนี้ครับ ตัวที่สองใส่ตรงนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้านะครับ เห็นไหมเหลืออีกสามตัวครับ คราวนี้ก็ย้อนกลับมาใส่ที่ช่องเก่าได้เลยครับ อันนี้ครับ หก เจ็ด แล้วก็แปดครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ใส่เต็มแล้วนะ แปด ตัว จะเห็นครับว่ามีช่องเนี่ยครับที่ใส่แค่ตัวเดียวเนี่ยสองช่องครับ แสดงว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับ ทั้งหมด สอง อิเล็กตรอนเดี่ยวครับ โอเคนะครับเวลาใส่ก็ระวังนะครับใส่อย่างที่พี่บอกนะครับว่าใส่ให้เต็มทุกออร์บิทัลก่อนครับแล้วค่อยย้อนกลับมาใส่ที่ช่องแรกใหม่นะโอเคนะครับแบบนี้เราก็จะเห็นครับว่ามันมีตัวที่อยู่ในออร์บิทัลเนี่ยแค่ตัวเดียวทั้งหมดสองอิเล็กตรอนครับอันนี้ก็ถือว่ามีสองอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับ โอเคนะก็มาวิเคราะห์ที่ Q ต่อครับ Q เลขอะตอมเท่าไหร่ครับเท่ากับสามสิบใช่ไหมสามสิบนะ โอเคครับลองจัดเรียงดูก่อนนะอันนี้ย่อสิบแปดตัว สี่ เอส สอง ครับได้ยี่สิบตัวใช่ไหมใส่อีกสิบตัวก็ไปที่ สาม ดี สิบ ตรงนี้เลยครับ โอเคครับอันนี้คือ Q นะครับในสถานะที่ประจุเป็นกลางนะแต่ว่าอันนี้เราดูแล้วครับประจุเนี่ยเป็นสองบวกนะครับสองบวกนะก็ดึงออกที่ไหนครับดึงออกที่ สี่ เอส ตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นศูนย์ครับ เราก็มาดูครับว่าคราวนี้เนี่ยมีอิเล็กตรอนเดี่ยวไหมครับ สาม ดี เนี่ยครับมันบรรจุอิเล็กตรอนได้เต็มที่กี่ตัวครับเต็มที่สิบตัวใช่ไหมแสดงว่านี้ไม่ได้มีอิเล็กตรอนเดี่ยวนะครับมันบรรจุเต็มครับทุกออร์บิทัลเลยครับ โอเคนะครับถ้าบอกท่านบรรจุตามที่พี่บอกนะคือใส่ไปตรงนี้ก่อนครับให้เต็มห้าตัวก่อนนะในทุกออร์บิทัลอย่างนี้ แล้วก็ใส่ต่ออีกทีครับอีกห้าตัว อันนี้ก็จะเห็นครับว่าใส่เต็มทุกออร์บิทัลนะครับทุกออร์บิทัลเนี่ยมันเข้าคู่กันหมดครับแสดงว่าไม่มีตัวไหนนะครับที่อยู่เดี่ยวๆเป็นอิเล็กตรอนเดี่ยวเลยนะดังนั้นครับอันนี้อิเล็กตรอนเดี่ยวก็เป็นศูนย์นะครับเพราะว่าใส่เต็มทุกออร์บิทัลนะ โอเคครับก็จะเห็นครับว่า Q เนี่ยอิเล็กตรอนเดี่ยวเป็นศูนย์ครับก็ไล่เรียงได้เลยครับตัวที่เยอะสุดก็คือ L ใช่ไหม L เยอะสุดครับรองลงมาก็เป็น M แล้วก็ที่ไม่มีเลยก็คือ Q นะครับก็ตอบข้อห้านะ โอเคนะครับ L สองตัว M หนึ่งตัวแล้วก็ Q ศูนย์ตัวครับ พอเข้าใจนะครับข้อนี้ก็พยายามค่อยๆอธิบายให้นะครับน้องๆเนี่ยจะได้หลักการพื้นฐานนะในการพิจารณาครับว่าจำนวนอิเล็กตรอนเดี่ยวเนี่ยมีหลักการดูยังไงนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับมาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับติดตามได้สองช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับอยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับที่มีการสอนอย่างละเอียดแล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับเนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม สี่ ม ห้า ม หก นะครับการเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับตามหลักสูตรล่าสุดของสสวทแล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับพี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะพี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับเนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับในสนามสอบ เก้า วิชาสามัญและ แพท สอง นะครับน้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงามรวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับเวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเอาโจทย์นะครับมาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะเพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับเรียนในกลุ่ม Facebook ครับดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน สาม ปีครับ ภายใน สาม ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน สาม ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน สาม ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID MegaChem สิบสอง นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ สอง ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง สอง ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ